อยู่ข้างตลาดโลตัสนะฮะ ห้างโลตัสพระราม 2นะ ขายดีมากนะฮะคนต้องใช้บัตรคิวนะ นี่คือบัตรคิวนะครับ นี่คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะฮะที่ใครๆ ก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำนะฮะโอ้โหน่ากินมากนะฮะ นี่ครับ ก็มีทั้ง หัวหมูหน้าหมูลิ้นหมู แล้วก็ส่วนหน้าของมันนะฮะ จะชั่ง ถ้าใครซื้อเป็นชั่งก็ได้นะฮะหรือว่าจะซื้อเป็น กล่องก็ได้นะ ฮะ โอ้โหนี่ดูผักก่อนหลังร้านนะทั้งน้ำจิ้มทั้งผักนะฮะ เพียบนะฮะ แตงกวาไม่รู้กี่กระสอบนะ ที่รอคิวนะฮะ โอ้ตักใส่ ถุงเลยนะครับโอ้โหเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ150 บาทรู้สึก
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล อันนี้ครึ่งกิโลเหรอครับ ครึ่งโล150 บาท โลละ300รวมได้นะฮะรวมกันได้นะครับ สวัสดีเจ๊ด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับเอ้านี่ลิ้น อันนี้น้ำยำสูตรเด็ดนะสูตรผมยืนอยู่ใกล้ๆน้ำยำด้วยได้กลิ่นเปรี้ยวแบบเผ็ดนะฮะ คิวที่14ไม่หั่น100เอาหน้ามัน
เป็นหน้ากากก็มีนะ
อ๋อเป็นหน้ากากก็เรียกหน้ากากนะอ๋อนี่หน้ากากเหรออ๋อหน้ากากทั้งแผ่นเท่าไหร่ครับ โล4 ขีดนะครับโอ้หน้ากากใหญ่นะ
ประมาณ400
หน้ากากหมู
ประมาณ400 400
<laughs> ราคาเท่าไหร่
ประมาณ 400 400 บาท
หน้ากากหมู400มีแต่เนื้อล้วนๆไม่มีกระดูกนะ
มันก็คือ
เป็นเนื้อหนังนะครับ
อ๋อก็คือหัวหมูนั่นแหละแต่ว่าเขาเลาะออกใช่ไหม
เอาไปหวย
อ๋อถูกหวยแน่เลย
เอาหมดเลย เจ๊ครับมีชื่อร้านไหมครับไม่มีชื่อร้านเนาะอ๋อเป็นตลาดอะไรนะ
ตลาดเปิดท้ายข้างโลตัสพระราม2
ตลาด เปิดท้ายข้างโลตัสพระราม2
คนเยอะมากดูดิดูดิตอนนี้เราคิวก็ 10 กว่าแล้ว
เยอะมาก โอ้อันนี้น่ากลัวจะไปกินหลายคนนะ400นะฮะ เอาไปทั้งหน้ากากเลยนะเขาเรียกหน้ากากหมู
ใช่แต่ที่ เด็ดกว่านั้นคือเขามีน้ำจิ้มให้แล้วก็จะมีผักให้
<laughs> นี่น้ำจิ้มมีผักให้
เนี่ยข้างหลังผักเยอะมากเลยผักสดๆเขาเลือกมาอย่างดี
ใช่ นานาออกมาทีนะ
ใช่แล้ววันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยนะตั้งวงได้นาน
คุณป้าบอก วันนี้หวยออกด้วยวันนี้หวยออกด้วยใครถูกหวยบ้างเนอะ
เออ
อ๋อพี่เอิร์ธมานี่เหรอ
เออเอิร์ธมานี่แหละ
อ๋อ พี่เอิร์ธมาด้วยครับอันนี้ช่อง YouTube นะครับ
เออ
มาดูหมูมาดูหมูมาดูหมูนี่หน้ากากหมู เขามีแต่หน้ากากอะไรนะ นี่หน้ากากหมูนะฮะ หน้ากากหมู นี่ครับหน้ากากหมูหน้ากากหมูดูก่อนเนี่ยเป็นหน้ากากจริงด้วย
โลละ300
นี่หน้ากากหมู
เออ400ไง ไม่มันโลนึงก็300แล้วไงแล้วอีก4 ขีดก็อีก100
ลอกกระดูกออกด้วย นี่ได้แตงกวาได้ผัก
อ๋อ
ได้น้ำจิ้ม ครบเซตสามารถตั้งวงได้เลยกลับบ้านนะ
โอ้โห
เป็นตุ๋นสูตรพิเศษนะฮะสูตรยาจีนนะ
น้ำจิ้มให้เยอะเลย น้ำจิ้มต้องเข้ากิโลแล้ว 400ก็คือ 4 ถุง
โอ้ น้ำจิ้ม ดูซะก่อน
รับบัตรคิวได้เลยนะครับ
ดูซะก่อนดูซะก่อนโอ้โห โอ้นี่เจ้าเดียวนะเนี่ยโอ้โหดู
ตรงไหนยังไม่ได้บัตรคิวทางนี้เลยนะครับ
รับบัตรคิวก่อนนะครับขาหมูบัตรคิวครับหัวหมูบัตรคิวจ้า นะครับ นี่
นี่ดู
อันนี้คนที่ได้คิวแล้วเขาก็ไปนั่งรอด้านนู้นนะนี่ครับด้านนี้
ตอนนี้คิวถึง15แล้วครับรอแป๊บหนึ่ง
ช้าหมดนะฮะช้าหมดนะร้านนี้นะฮะช้าหมดจริงๆ
เอาเลยคนไหนได้92แถมหัวหมูฟรี
หวยออก92เหรอ
เออ รับเลยนะครับ
หวยออกตัวนี้
ไม่ออกไปแล้ว92
อ๋อออกมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวใครอยู่คิว92แถมแตงกวาหนึ่งอัน
นี่ดูน้ำจิ้มซะก่อนดูน้ำจิ้มซะก่อนนี่เป็นไงน้ำจิ้ม
นี่ครับบรรยากาศร้าน เขาเรียกว่าหัวหมูต้มนะ หัวหมูพะโล้
หัวหมูพะโล้ไม่ใช่หัวหมูต้ม
หัวหมูต้มพะโล้ เพราะว่าเขาต้มพะโล้มาด้วย
สูต รเจ๊อะไรครับ <laughs> ฮะ อ๋อสูตรของคุณอานะครับ
อ่า 200
นี่ขายคนเดียวนะน่าจะมีคนช่วยเนาะโอ้โห มีอยู่อ๋อลูกยังไม่มาแป๊บนึงนะลูกสาวเหรออ๋อลูกสาวมาเนาะมาช่วย ลูกสาวไม่เลิกเรียนนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ขาย60ก็ขายนะ
ดูดิดู60 60ก็คือ2
60
ขีด
2 ขีดนะ
โอ้60ก็เยอะนะ
ต่อคิวมาเลยครับตัดคิวมาเลยครับตัดคิวมาเลยนี่
ไม่เดี๋ยวเรียกเป็นชุดอันนี้มันถึงเท่าไหร่ของคนนี้ถึงเท่าไหร่เนี่ย15 15แล้ว16
15แล้ว
15 16
นี่60 บาทก็ได้เยอะนะนู่นถุงเบ้อเร่อเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเรียกคิวให้ถึง 20
อิ่มเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อด้วยนี่
17 18 19ครับ
16 17 18 19 20จ้า
เอาที่ไหนนี่เอามาที่ไหนครับเดี๋ยวให้มีทางเดินครับผม ถึง20แล้ว
บาเลอร์บาเทอร์นะ
ครับผม
<laughs> โอ้โหขาหมูบาเลอร์บาเทอร์นะหัวหมูนะบาเลอร์บาเทอร์นะ
หัวหมูเบลอเบอร์เตอร์ รับบัตรคิวได้เลยครับ
คน ยุยเลยคนลุยคนรักกะลุยนะ
ครับฟู้ดแพนด้าก็ต้องรอ เลิกงานอยู่แล้ว บัตรคิวได้เลยครับรอก่อนนะครับ
คนเยอะแยะมาหมดเลยดูสิ โอ้นี่หัวหมูอันนี้หูมันนะหูมัน จะมีส่วนหูส่วนหน้ากากส่วนลิ้นนะครับ นี่ ดูน้ำจิ้มซะก่อนน้ำจิ้มโชว์ซะก่อนนี่สีสัน
นี่ครับผม
บัตรคิวครับรับบัตรคิวเลยขาหมูหัวหมูนะครับ
น้ำจิ้มนะครับ
บาเลอร์บาเทอร์นะหัวหมูบาเลอร์บาเทอร์นะ อันนี้หมดแล้วหมดเลยไหมเจ๊เนี่ยมีเสริมไหม
หมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีแล้ว
ไม่มีเสริมนะเจ้านี้เขาขายแป๊บเดียวนะหมดแล้วหมดเลยนะ
หัวหมูนี่น่าจะมี
ขายไม่เกิน2 ชั่วโมง ใครจะกินรีบมาเลย5 โมงเย็น
หัวหมูน่าจะมีประมาณ 20 30น่าจะ30หัวเฉพาะตรงนี้แล้วตรงนู้นอีก ที่หมูกี่หมาจะมี50หัวตรงเนี้ย
โอ้50 หัวนะวันๆนะ หัวหมูนี่โอ้โห ต้มกันตั้งแต่เช้านะใช่ไหม
แต่เมื่อวาน
ต้มไม่ต้มต้องให้เปื่อยต้ม แบบพะโล้นะ สูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับ ต้มเปื่อยนุ่มนะ โอ้แตงกวาให้เป็นถุงอย่างนี้เป็นครึ่งกิโลเลยนะแตงกวานะ โอ้ให้ครึ่งกิโลเลยนะ แตงกวาเสร็จแล้วก็ให้ผักด้วย มีผักกะหล่ำมี หอมหัวใหญ่นะ นี่ดูแต่ละคนซื้อดิ แล้วบัตรคิวครับบัตรคิวเลยนู่นดูคนนะก่อนดูคนนะก่อนนู่น โอ้ คนรอคิวหัวหมู
ต้องรอก่อนนะครับ 20คิว20
แต่ละคนนี้จะต้องมี
20อยู่นี่ครับ
บินมานะ
บัตรคิวได้เลยครับหยิบเลยครับ
นี่บัตรคิวบัตรคิวรับบัตรคิวก่อน
ก็อยากกินเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวไปแซงคิวก็จะโดน
ครึ่งโลครึ่งโล
พอดีก็จะบังร้านอื่นแล้วก็ลูกค้าก็จะมุง
ต้องไปต่อคิวเขามีที่นั่ง
เราไปจะ5 ร้านเกี๊ยวหมูต้มพะโล้ เขาขายกันราคาเดียวนะฮะขีดละ30 บาทนะ นี่ ก็จะมีเป็นแบบหัวหมูพะโล้เขาเรียกว่าหน้ากากหมูนะ เคยเห็นแต่หน้ากากเสือนะวันนี้มาเจอหน้ากากหมู
หน้ากากเสือหน้ากากหมู
แล้วบัตรคิวเลยนะครับนี่ก็จะมีหัวหมู
ชับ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 โอ้โหฝีมือมาก
มีลิ้นหมูนะ
รับประกันนะไม่สับมือไม่สับมือตัวเองนะฝีมือฮะหลายสิบปีแล้วนะครับ
สามารถซื้อได้นะขีด2 ขีดเขาก็ขายแม่ค้าใจดี
ขั้นต่ำขายเท่าไหร่ครับขั้นต่ำ
60 บาท
60 บาทนะเออใครจะมาซื้อนะครับขั้นต่ำ60 บาทนะอย่าบอกเขาว่า20นะเขาไม่ขาย
ไม่เพราะว่าเขาต้องมีชุดผักไง
<laughs> มันน้อยไป มีชุดผักให้ด้วยนะ60 บาทนี่แบบนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้100นะเริ่มต้นที่60 บาทนะครับ เริ่มต้นที่60 บาทนะได้ผักได้น้ำจิ้มเรียบร้อยนะ
แล้วหูหมู200 ก็คือหูหนึ่งก็โดยประมาณก็อยู่ประมาณ 100 ใช่
นี่ เราแถมให้ด้วยนะพอช่างเสร็จแล้วก็แถมให้ด้วยนั่นน่ะเขาไม่ได้ให้แค่นั้นนะ
ใช่ใช่
เขามีการแอบแถมด้วยนะ สับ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 นี่สับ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  ฉับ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  โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห <laughs> นี่ครับ100 บาท อันชัยซื้อเท่าไหร่ อันชัยซื้อเท่าไหร่
นะ
ซื้อเท่าไหร่
ร้อยเดียว จะกินอะไรเยอะแยะจะกิน 200เหรอ
อ่ะ 100 100เคยเคี้ยว
มากันเดียวจะกิน200
อย่า นี่ดูผักซะก่อนนี่
นี่สำหรับผักรวมนะ100 บาท
นี่ได้น้ำจิ้มได้ผักได้แตงกวานะ
รวมครับผมรวมแล้ว
21 ถึง 25มันหน้าร้านจ้า นี่21 22 23 24 25นี่มาทีละ5นะฮะมาทีละ5นะ โอ้ไม่ทะเลาะกันนะฮะต่างคนต่างมีเบอร์นะครับไม่รัดคิวกันนะฮะนี่ครับแหมอะไรจะขายดีปานนั้นนะฮะ หัวหมูพะโล้นะฮะ นี่ดูลีลาซะก่อนนี่ฉับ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  ฉับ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 
ใช่จ้ะ ยังครับผม รอแป๊บนึง
อีกคิวหน้าเลยคิวหน้าเลย
<laughs> คิวหน้าคิวหน้า
ฉับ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 โอ้โห
นี่คือที่จำหัวหมูนะ มีหอมใหญ่มีแบบ
เราเรียก
ใบอะไร
นี่บัตรคิวนะบัตรคิวนี่บัตรคิว เอาเลยครับเอาเลย นี่ ตอนนี้ถึงคิวที่39แล้ว39แล้ว นี่ น้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้มเยิ้มเยิ้ม
โอ้โห น้ำจิ้มเยอะมากเลยได้ใส่ในกระมังพอดี
ให้เยอะมากนะ น้ำจิ้มให้ตามปริมาณนะโอ้ ร้อยเดียวถุงเบ้อเลยไม่ใช่
เข้ามาเลยครับผม
รับบัตรคิวเลยครับแล้วต่อด้านนู้นเลยนะครับ นี่ บัตรคิวได้เลยครับ เอาบัตรคิวก่อนได้ก่อนนะครับ เอาเลยจ้า ตามบัตรคิวครับ
ได้แล้วนะครับ100 บาทเลยครับมาชิมกันเพราะว่า อร่อยขนาดไหน
รวม100รวมนี้ก็จะมี ลิ้นมีหน้ามีหูมี หนังนะครับ ดูดิดูดิโอ้โห มันจะแบบนุ่มพอดีพอดีนะ ไม่เหนียวนะ คนไม่มีฟันกินได้ <laughs> ไม่เหนียว นี่ได้ผักด้วยได้ผักด้วย บัตรคิวเข้าใบหนึ่งแม่
ไม่หนูจะเอาอะไรอ่ะ ฮะ หนูเอาอะไร ตอนที่แม่นี่
เอาหูกับลิ้นอ่ะรวมกัน100แล้วก็ทุกอย่างรวมกัน100ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะแยกน้ำจิ้ม หูกับลิ้นรวมมา100แล้วก็ทุกอย่างรวมกัน100แยกน้ำจิ้มอันนี้แม่บัตรเยอะแหละ
ผมมันนั่งวินเข้าไปก่อนนะนั่งวินเข้ามานะ
ต่อไปตามมา ไอ้เอาจ้านดอนจ้าน อันนี้แม่เดี๋ยวตอนหนึ่ง พอดี
26 ถึง 30มาจ้า26 ถึง 30มาแล้วครับมาแล้ว26 ถึง 30ต่อคิวเข้ามาต่อคิวเข้ามา ช้าหมดอดแน่ช้าหมดอดแน่นะครับโอ้โห หัวหมูน่ากินนะครับที่สุดในโลกนะฮะ
ถึงคิวเท่าไหร่นะ
ได้ อันนี้เท่าไหร่นะ29ได้
ต่อไหน
29นี่เท่าไหร่29 29ได้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
น้องเท่าไหร่ 30 อยู่นี่ หยิบบัตรคิว
ชับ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  ใช่ครับบัตรคิวครับเอาเลยเอาเลย
อืมฉีก
ใครมาถึงก็ต้องมารับบัตรคิวตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ
ถ้าไปซื้อก็ต้องไปรอก่อนข้างนอกไม่ต้องต่อแถว
สุดยอดนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเรียกคิวครับเดี๋ยวเขาเรียกคิวครับ
เดี๋ยวเขาเรียก
โอ้ยมียำด้วยมาดูยำนะครับนี่ยำหัวหมู โอ้ยมียำด้วยนะครับเอายำนี่คิดยังไงอ่ะคิดค่ายำไหม ยำให้ฟรีนะครับใครจะให้ยำไปเลยก็ได้นะแบบนี้ เอาละครับ
อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย โหเยอะมากเลยอ่ะ
100เดียวได้กะละมังนึงอ่ะโอ้ยคุ้มอ่ะ
นึกว่าเยอะตักให้เยอะแต่ตาเอิร์ธ
ใช่ใช่โอ้ย 100อ่ะได้เยอะมาก
โอ้โห อย่างนี้กิน5 คนนะ
5 คนสบายสบาย
อืม
กับแก้มอย่างดีกับแก้มชั้นดีนะฮะสุดยอดกินกับข้าวก็ยังอร่อยดูดิถุงนี่โห
เออ
แม่เจ้า
อย่างนี้เอาครึ่งหนึ่งดีกว่า
ถุงครึ่งกิโลได้นั่นน่ะไอ้ครึ่งกิโลกว่า บัลเลอร์บัตเทอร์นะ บัลเลอร์บัตเทอร์นะ <laughs> บัลเลอร์บัตเทอร์นะ
พูดกับอีตาเอิร์ธ
นี่บางคนเอาแต่ลิ้นอย่างเดียวก็ได้นี่ลิ้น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  อันนี้ยำด้วยไหมยำด้วยไหม ยำก็อร่อยนะยำไปเลย ชับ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 
เอารวมๆกันนะ
นี่หน้ากากหมูหน้ากากหมูหน้ากากหมู
ขายดีอย่างนี้ต้องทำร้านใหม่ให้นี่ละ
ใช่เดี๋ยวจ้างพนักงานมาอีก30
ปรับให้มั่นคง
คน เปิดร้านใหญ่ๆ เราก็มีเครื่องหั่นด้วย
แบบให้คนเนี้ยรับแต่เงินแล้วจ้างผู้ชายมาสับ
อ๋อจ้างผู้ชายมาสับแบบร่างกายกำยำใช่ไหมหุ่นดีๆ
เออคนนี้ต้องรับแต่เงิน
เจรับเงินเจไม่ต้องมาหั่น <laughs> มีคนออกไอเดียให้นะ
เดี๋ยวเจ๊บอกไปเสือกอะไรกับกู
<laughs> เจ๊บอกเจ๊อยากออกกำลังกายมั่ง โอ้ตลาดนี้คนเยอะมากนะดูดิพอตกเย็นมานะโอ้โห แล้ววันนี้วันสิ้นเดือนด้วยนะ วันหวยออกด้วยนะ นี่ครับดูผู้คนนะโอ้โหมาต่อคิวซื้อหัวหมูนะนี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับ บางคนก็ ซื้อแล้วกลับมาซื้อใหม่นะ ซื้อซ้ำนะฮะ บางคนก็เป็นลูกค้าใหม่นะ
คิวอะไรอ่ะ
นี่ครับ
อ๋อ
นี่ดูผักซะก่อน ให้ไม่อั้นเลยนะไม่ได้กลัวเจ๊งเลยนะให้แบบนี้นะโหดู ให้เยอะมากนะครับ
ผักเนี่ยไปกิน
ไม่กลัวขาดทุนเลยนะ
แตงกวาไปกินกับน้ำพริกได้ต่ออีก
ดูดิโอ้ยให้แตงกวาไปกินกันพริกต่อได้อีกนะเอาไปตำแตงได้อีก
ยางอีกชุดหนึ่ง
นี่หน้ากากมาแล้วโหหน้ากากมัน ปับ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  บัตรคิวจ้าบัตรคิวนี่นะครับ เอาเดี๋ยวปฏิฐานนี่อยู่ จ้า เดี๋ยวเราไปรอคิวตรงโน้นปะ
ได้ไม่เป็นไรค่ะอยาก
อร่อยครับ
รับบัตรคิว
อร่อยซื้อเยอะๆครับอร่อยแล้วซื้อเยอะๆนะ ส่วนใหญ่ก็ ดูในช่องโซเชียลนะฮะน้องเอิร์ธสดชื่นนะ
ใช่พี่ก็ดูตาเอิร์ธนี่แหละ
อ๋อพี่ก็ดูตาเอิร์ธน้องเอิร์ธนะ
อยู่ลาดพร้าวแล้วเนี่ย
อ๋ออยู่ลาดพร้าวมากินไกลขนาดนี้นี่นะฮะดูโซเชียลนี่เป็นสื่อที่
ว่า จะไปราชบุรี
อย่าลืมดู YouTube ช่องผมด้วยนะ SunitJo Travel YouTube นะฮะ
ชื่ออะไรนะ
SunitJo Travel ครับ YouTube ครับ นี่ครับโอ้โห
ขีดเท่าไหร่นะเมื่อกี้น้องบอก
30
เอาแค่2 ขีด
ไม่เยอะมากไม่เยอะไม่เยอะแป๊บเดียวเดินไปซื้อของแล้วกลับมาได้ เดินไปซื้ออะไรก่อน
ให้น้องเขาก่อน เอา28 100 2เลย <laughs> อันนี้พี่ก่อนได้ไหมพี่ถุงหนึ่ง60นะ เออให้พี่ก่อน เออเขาให้พี่ก่อน หมูเลย